สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันในมื้อค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็อยู่อำเภออมก๋อยคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นครับ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขึ้นดอยสูงเนาะ
แม่นครับผม
เข้ามาเลิกคือเก่าค่ะ ดอยหมู่บ้านแหละ แต่บ่เลิกส่ำหมู่บ้าน
ย่างขึ้นดอยมาแล้วนะ เป็นตื่นๆ เนาะพี่น้อง เมื่อย
<laughs> ไปลุ้นไปชมนำกันค่ะ ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะมื้อนี้
ครับผม
ไป
หลังจากมื้อสองมื้อที่ผ่านมาเฮาก็ซื้อแต่เห็ดนำชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ซื้อไปบักหลายเลยพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดไว้เนาะ
ค่ะ
แม่นพี่น้องสนใจ ท่านใดสนใจก็ทักแชททักไลน์หาได้เด้อครับผม เฮายังมีอยู่เนาะ สินค้าเนาะ สกิน ไป เข้าป่าเห็ดนำกันครับผมมื้อนี้
จ้า ไป
เห็ดตะไคร้ไหมล่ะ นี่
ไหน
ฮะ
ไหน
เออ
ปาด
เออ เห็ดตะไคร้
คนหมานยังไงก็หมานเนาะ
แถวนี้สิบ่มีวะนี่ มันเคยออกได้นี่
แบ่งมาให้แหน่ ความหมานนะ
กำลังมืนตา
หมูขาวพี่น้อง
กำลังมืนตาดูโลก
มีไข่เดียวเนาะ
ขาวกำลัง
โอ้ กลางแปนเลย
อยู่ลึกเนาะ
อยู่ลึก ไปดูค่ะ
ยังบ่ได้ขึ้นดอยเด้อพี่น้อง หายังหาอยู่ตีนดอยอยู่
เลาะหม่องจอดรถเนาะ
เลาะหม่องจอดรถ
กำลังบานนะ กำลังบานนะ ละโงกขาว บานใหม่ๆ เลยค่ะ
แต่หมู่เพิ่นไปเก็บมาหลายๆ เนี่ย ป่านี่ในพุ้นเด้อครับผม เฮาบ่สามารถไปนำเพิ่นได้ดอก
อยู่เลิก
แล้วก็อยู่เลิก แล้วก็อยู่เลิก แล้วก็
มีช้าง
มีช้างพร้อม ว่าง่ายๆ เลย มีช้าง
คนในพื้นที่เพิ่นเข้าไปเพิ่นฮู้เนาะ
โอ้ย ละโงกเหลืองดอกนี่
เฮาบ่ฮู้
เฮาสิไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้พี่น้อง ช้างอันตราย เพราะว่าคนเจ้าถิ่นมันก็ฮู้หม่องไปหม่องมาเนาะ เฮาก็เลยซื้อนำเพิ่นเอา เฮาก็เก็บนิดๆ หน่อยๆ หาไปเรื่อยๆ นะครับผม พุ้นละ ลุ้นตอนท้ายคลิปพุ้นละ ได้หมานบ่หมาน ป่าก็ประมาณนี้เด้อ อุ้ย น่ะ หลุดตาย
ได้ตองนะตัวนี้ กำลังบาน
อันนี้หมานแต่เห็ดบานเนาะพี่น้อง
ตูมเดียว
เดียวขอเนาะ
มีหมู่เด้อ
ถือว่าเป็นของหายากเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ออกห่าง
ออกห่างล่ะค่ะ
แต่ว่า ฝนลำพูนกำลังตกเนาะ
แม่
ถ้าเบิ่งว่าเฮ็ดสิออกบ่พี่น้องลำพูน ฝนตกบักย่างคักเลย ปีนี้บ่ได้ไปลำพูนเด้อพี่น้อง สิได้ไปอยู่ดอก ปลาเฮ็ดอันเฮ็ดนั่น กระแป้ง เปลี่ยนดอกผู้ ตะไคร้ ตะดานเห็ดไข่จะออกดีเนาะ
บ่ทัน
ว่าดอกดานเห็ดไข่ เห็ดไข่มันจะออกแรงๆเด้อพี่น้อง มันก็ห่างๆเนาะข้างล่างก็มีจ้ะ ข้างล่างโอ้ ไป อู้หูผู้เดียว กล้วยใหม่ไหม
สูง
สีส้มสีเหลืองสีขาว หลายดอกอยู่ตัวนี้
ดอกหน่อย ดอกหน่อยดอกใหญ่
ไข่ข้างล่างก็มี ยามหลายก็หลายเนาะพี่น้องเฮ็ดยามบ่มีก็บ่มีเด้อครับผมยามเพิ่นเบิดเนาะ ไข่ข้างล่างพูดมา ต้องเพาะไข่เดียว เห็นบอกเพิ่น ปิ้งปังปิ้งปัง เก็บเล็กผสมน้อย มีทั้งตุ่มทั้งบาน กาไปข้างในห้องเนาะ แต่บ่อยากเสี่ยงเด้อพี่น้อง
อุ้ย
การสัตว์ป่าบ่อยากเสี่ยงดิ ถ้าเป็นหนูเป็นกระต่ายสิเสี่ยงไปหาอยู่ดอกเป็นสร้างไว้ <laughs> ไป
ขาว
ย่างเพียว ตอนแรกเฮาก็ว่าถ้าเพิ่นเว้าเล่นเนาะ มาสร้างปกติดอยสูงสิบ่น่าจะมีสร้างนะ มีอีหลีไปเห็นแต่ของเองจังฮู้จัง ค่อยว่าแม่น
เห็นห้อยเพิ่น
เห็นห้อยเห็นหลักฐาน แต่บ่ได้เห็นโตมันดอกแต่เห็นหลักฐาน หลักฐานใหม่ๆอยู่ ดอกบานต้นนา เห็ดเบาบางแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่นั่น แม่นบ่
แม่นอยู่เห็ดอีหลีเอา กล้วยไม้ก็หลายๆเนาะเบิ่งล่ะ กล้วยไม้งามๆเนาะหลาย อีกดอกนึง ตามชาวบ้านว่าเห็ดตะไคร้ก็ออกหลายกันนี่ครับเพิ่นก็บ่ทันออก ต้องรอแห้งๆจักหน่อยครับ นี่ดอกนึง นานๆเจอที บ่ได้ว่าเจอทีๆเลย <laughs> นานๆเจอที ดีกว่าบ่เห็นเนาะ โอกาสที่จะเจอหมู่ละ 9 ละ 10นี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง แต่หมู่ละดอกสองดอกนี่โอกาสเห็นกันสิมีอยู่แต่สิห่างๆจักหน่อย เห็ดน่าจะเริ่มว่ายแล้วล่ะครับนี่
เฮ็ดมันถอยไปหนา
เริ่มถอยแล้ว
บ่แม่นเกิดไปหนา
บ่ได้ออกไปหนามันถอยแล้ว เห็ดถอยคนก็ต้องถอยนำเห็ดแล้วบัดทีนี้ ไปตั้งหลักหม่องใหม่ นั่นนี่
นาเลย ไป อู้เห็ดปวก ปวกฟาน ไฟ
ปวกฟาน ใช่
เออ โอ้ย โอ้ ดอกเดียวเพิ่นว่า ดินหินนำเนาะ
ปวกฟาน
ดอกแข็งๆเลยค่ะ ดอกเหลือง ดอกใหญ่ค่ะ
เป็นเสื่องออกครับเนาะ พุ่มใหม่นี่
เสียงบันไดก็เห็นคือเก่าเนาะ ดอกบานก็มี ดอกบานเลย นกยูง พอเรื่อยๆเนาะ
แม่นเรื่อยๆ
แต่ก็ห่างๆค่ะ
ตูมทางบ้าน ทางบ้าน
โอ้ย กำลังบานเลย บานใหม่ๆเลย กระโปรงเพิ่นยังบ่ทันได้หลุดอยู่ ดอกแข็งดีค่ะ
สีเหลือง โอ้ แต่จังสีเขาเนาะ
ดอกใหญ่ดอกงาม เสียอย่างเดียวบ่มีหมู่เนาะ
ช่วงหน้าแล้งก็จะลืมเด้อพี่น้อง ชมคลิปครัวอีสานบ้านทุ่งปลูกผัก ปลูกผักสลัดนะครับผม ปลูกผักสลัด ผักสวนครัวหลายๆอย่างเนาะ ปลูกแล้วเราก็ไปขายตลาด ให้พี่ให้น้องเบิ่ง พาพี่น้องไปเที่ยวตลาดคลองถมหม่องหั้นหม่องนี้ ผักสลัดหลายๆอย่างก็ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อครับผม ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้จากต่างประเทศ ส่งให้ซุปีซุปี เพิ่นฝากหมู่ฝากพวกเพิ่นมาเนาะ ผู้ละคนก็มาให้ฮอดเฮือนก็มี ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเมล็ดพันธุ์ผักสลัดเมล็ดพันธุ์ไอ้หยังกับแรดิชเนาะซอจิม FC เพิ่นฝากไปบักหลายเลย
สลัดคอร์ดก็มี
สลัดคอร์ด
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างหลายเนี่ยเป็นของจากต่างประเทศโดยตรงเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ต้นผักหวานเด้อพี่น้องต้นผักหวาน ผักหวานป่า
ขายาวค่ะ
ขายาว
นี่แมงแทะเพิ่น จะหลุดเนาะ
อู้ดอกนี้เมีย
ดอกใหญ่มัน
โอ้ดอกนี้เป็นพระเอกเลยพี่น้องในคลิปนี้ พระเอก
อื้อคือใหญ่
พระเอกก็ได้นางเอกก็ได้ งามกว่าหมู <laughs> อู้ดอกหนึ่งเนี่ยเห็นอยู่ไกลๆ
ตื่นถืนเลยเนาะ
เกิดเถิดเลย
อยู่ข้างทางเลย
เห็นแต่หัว อันนี้นางเอก พระเอกและนางเอก
เป็นแปลนเลย เหลืองค่ะดอกเดียวเนาะ
พร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องเฮ็ดใช้มนต์สนิทได้บ่
ได้อยู่ว่า
โอ้
ได้อยู่แต่บ่หลาย
แต่เฮ็ด สวกันตอนนี้
สว
หน้าที่นี้เต็มกระตาพอรอเนาะมื้อนี้มานก็หมู่
โอ้ยขายแล้วเรียบร้อย
ขายไปแล้วโอ้
เทตาเลยยกตาเลย
ได้เป็นสารคือบ่ไว้ไปลวกไว้
ว้าหนักเนาะ
มีคนซื้อก็ขายเอาขายก็ขายที่ค่ะ ของเฮาก็ได้เนาะนี่ซ้ำๆกันแหละพี่น้องเฮ็ดสไตล์เดียวกัน
มันถอยแล้วเบิดแล้วแหละพี่
เฮ็ดทอยแล้ว
เฮ็ดสวว่า
ดอกมาหลายมือ
เฮ็ดสวพาไปถ่าเขาอยู่ในบ้านปะ
เพื่ออะไรเนาะ
ต่อยบักคาม ไปกินข้างล่างกันแล้วเขาก็สิลง ไป ข้างล่างเนาะ
ถอยไปได้จ้ะ
เฮ็ดบ่ได้บ่ได้เด้อครับมัน
รอเบิ่งเฮ็ดชาวบ้านก็จะเข้า
เออรอเบิ่งเฮ็ดนำชาวบ้านเบิ่งสิได้บ่
เอาวางไว้ก่อนก็ได้กลัวเลยนะ
เบิ่งติล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ็ดโซโว
เตาปลาเตาปลา
มื้อนี้ได้เตาปลา
<laughs> ตาป่า ตาเป่า
เต็มเลยเนาะ โอ้ยเมื่อวานนี่จนมีหมอกใส่ <laughs> ซื้อเฮ็ด
เห็ดหมด
น้ำบ้านเพิ่นดีดีเด้อพี่น้องถ้าพาไปเบิ่งน้ำ
ระบบน้ำดอยเนาะ
ไหลเตือนไหลเตือนอยู่
ปลาดอย
น้ำสิเอาใส่นานี่เอาส่ำใดก็ได้เบิ่งนี่เป็นน้ำไหลจากดอยเด้อพี่น้องเบิ่ง ไหลลงจากดอยพุ่นน่ะ เบิ่ง ม่วนแฮงอะน้ำไปนาแล้วแต่สิเอา บ่ได้เสียเงินเสียทองเลย เป็นน้ำจากดอยเด้อครับบ่แม่นน้ำฝนเด้อ ไหลมาจากพู้น น้ำดอยนี่เป็นบ้านเพิ่น ข้างล่างนี่เป็นทุ่งนา ตัวนี้เพิ่น ตัวนี้น่าจะเป็นข้าวหยอด หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเอา นี่ครับน้ำโอ้ยดีครับ ปล่อยใส่ ส่ำใดก็ได้น้ำ แต่เป็นนาแบบขั้นบันไดเลยพี่น้องเป็นนาแบบสูงๆต่ำๆเนาะ ข้างล่างพู้นปลูกข้าวโพดก็มี ปลูกก็เป็นดอย แต่ว่าเราบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะถามเพิ่นว่าบ่มีเห็ดดอก ตัวนี้เพิ่นหว่านเพิ่งหว่านเด้อครับนี่ รอให้ข้าวเกิดจังซี่เอาน้ำใส่เนาะตัวนี้เพิ่นหยอดไว้แต่ก่อนหน้านั้นแล้ว เฮาถ้าเบิ่งเห็ดนำชาวบ้านจะข้าวเขาจังสิลงไป เทื่อได้ขึ้นมาแล้ว เป็นทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นจะอยู่กระจัดกระจายกันไปเด้อครับพี่น้องเป็นบ้าน อยู่ลึกๆเลยห่างจากตัวเมืองพอสมควร อิหยัง
ใช่ครับรถเป็นเด็ดขาด
เมียนะ เออให้ครับเป็นแนวพอได้นั่งอยู่ซื่อเนี่ย
ไปกำนี้เถอะ
เออไปโหลด น้ำมนต์
กินแน่
กินโลด
คำหวานเล่น
นี่
หวานตา
มานตาบ่
ตั้มสุดเด็ด
ตำใส่บักเขือคืน
เสียงรถขึ้นมา
แต่ก่อนตำใส่กระปูหน่อยใส่ใบบักทั่ว
เสียงรถบ่ แม่นเด้เนาะ
เขาจับคืองานผู้ใหญ่บ้านจะได้รับตาม
บ่จับดอก
เนี่ย
เพิ่นมาทางเห็ด ได้
สิไปหน้า
เต่าปลา
มันบ่มีเนาะ
ว่าแม่นพ่อใหญ่นั่นบ่เพิ่นมา
ไปยังไงอีก
แก้มย่างดีเลย
โอ้รถไถเราอีก
แถวนี้ใส่แต่รถโฟร์วิวโอ้รถไถนา
ไม่มีเห็ดเลยวันนี้ ไม่มีเลยได้นิดเดียว เอากลับแล้วเหรอ ไม่เห็นใครมาเลย เขาไม่กลับใช่เขาว่าเห็ดน้อยอยู่ เขาว่าเขา
เดี๋ยวก็สิออกนะครับผมนี่เห็ดเท่ากะ ได้ส่ำนี้เนาะ
จ้ะก็สิใส่ถุงเนาะ
นี่ ใส่ถุง
เพราะว่าเฮา
มันมีเห็ดสื่อนำนี่เห็ด
ทางเพิ่นไปนี่ขี้ลายแฮง
แม่นตอนนี้เห็ดสื่อ ก็ซื้อนำกันคือเก่าพี่น้องซื้อร่วมกับหมู่น้องๆแล้วเดี๋ยวเฮาก็ไปเฮ็ดแจกกัน ครับผม พอต่างคนต่างซื้อบ่ได้พอมานำกันก็ต้องซื้อเข้าหาเข้ากันพี่อันนี้เห็ดเฮา
เฮ็ดเฮาได้ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเห็ดสื่อจักหน่อยก่อนพี่เห็ดสื่อ
เท่านี้ผู้เดียวด้วยครับ
นี่ก็เห็ดสื่อแล้วก็เห็ดสาวนี่ซื้อผู้เดียว
ไงคือคน
ซื้อนำกันล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเฮ็ดเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดเห็ดข้างล่างพุ่นละ
มาถ่ายรูปไม่ได้
ไปเดี๋ยวเฮาก็ ลงเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ตัวผู้ไหวงาม บ๊ายบายเจอกันลำพูนครับ